สวัสดีสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอแถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 27 กันยายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาโดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ สถานการณ์โดยรวมเมื่อเวลา 12 นาฬิกา 2 นาทีฝ่ายกัมพูชาได้พยายามสร้างสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้นอีกครั้งบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้ใช้อาวุธสงครามยิงเข้ามายังพื้นที่ของฝ่ายไทยจากบริเวณเนิน 677 มายังเนิน 600 และเนิน 527 พร้อมทั้งใช้อาวุธปืนเล็กยิงปะทะเป็นระยะ ก่อนที่สถานการณ์จะยุติลง ทั้งนี้การปะทะจำกัดวงอยู่เฉพาะบริเวณดังกล่าว แต่ทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังควบคุมพื้นที่อย่างใกล้ชิด ต่อมาในช่วงบ่ายวันเดียวกัน ฝ่ายไทยได้รับแจ้งจากฝ่ายกัมพูชาว่าคณะสังเกตการณ์ระหว่างประเทศ หรือ IOT ของกัมพูชาจะเดินทางเข้าพื้นที่ช่องอานม้ากองทัพภาคที่ 2ประเมิน ว่าเป็นความพยายามของกัมพูชาในการสร้างเงื่อนไข และยั่วยุให้เกิดสถานการณ์ เพื่อให้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่คณะ IOT เดินทางเข้าพื้นที่ โดยในอดีตกัมพูชามักใช้กลยุทธ์ลักษณะเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และในครั้งนี้ก็ยังคงดำเนินการในรูปแบบเดียวกัน นอกจากนี้ฝ่ายไทยยังตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการตั้งกล้องบันทึกภาพไว้ล่วงหน้า บริเวณฐานปฏิบัติการทางทิศใต้ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะนำเหตุการณ์ไปใช้เผยแพร่ ในเวทีนานาชาติ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าฝ่ายไทยเป็นผู้ริเริ่มการปะทะ ทั้งที่จริงแล้วเป็นการกระทำเชิงยุทธวิธีที่ไม่เหมาะสมของฝ่ายกัมพูชาเอง การใช้อาวุธโจมตีในห้วงเวลากลางวันซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางยุทธวิธี แสดงถึงเจตนาอันชัดเจนที่จะยั่วยุให้ฝ่ายไทยตอบโต้ ซึ่งหากฝ่ายไทยดำเนินการตอบสนอง ก็เสี่ยงที่จะถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และถูกขยายผลในเวทีระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตาม ฝ่ายไทยยังคงควบคุมสถานการณ์ด้วยความสุขุมรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการกระทำใด ๆ ที่จะตกเป็นประโยชน์ต่อการโฆษณาชวนเชื่อของกัมพูชา แต่ขอยืนยันว่ากองทัพไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างเต็มกำลัง ควบคู่ไปกับการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในขณะเดียวกันกองทัพภาคที่ 2 ได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ลงพื้นที่เพื่อช่วยประสานงานอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจว่ากองทัพจะไม่ทอดทิ้ง และพร้อมเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์ กองทัพภาคที่ 2 จะติดตามความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด พร้อมรายงานความคืบหน้าให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่อง และขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร โดยติดตามเฉพาะช่องทางอย่างเป็นทางการของหน่วยงานด้านความมั่นคง เพื่อป้องกันให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ขอบคุณครับ
The Cambodian forces once again attempt to escalate tensions in Chong An Ma area of Nam Yun District, Ubon Ratchathani Province, by firing war weapons from Hill 677 toward Hill 600 and Hill 527, accompanied by the intermittent small arm fire. Before the situation subsided, the clash remained confined to this area, but both sides continued to maintain a close military presence. Later in the afternoon, the Thai side was notified by Cambodia that the Cambodian Interim Observer Team, or the IOT, would visit the Chong An Ma area. The Second Army area assessed this as an effort by the Cambodian to create condition and provoke an incident timed to coincide with the IOT visit, a tactic repeatedly used by the Cambodian in the past, and again repeatedly happened again. Thai forces also detected that Cambodian personnel had pre-positioned cameras near an operations base south of Chong An Ma, indicating a clear intention to record and disseminate footage internationally to portray Thailand as the aggressor, despite the fact that the provocation originated from the Cambodian side. The use of weapon fire in broad daylight, offering no tactical advantage, underscores a deliberate attempt to provoke a Thai response. Any retaliation could then be exploited to accuse Thailand of violating a ceasefire agreement and to amplify such claim in the international forums. Despite this provocation, Thailand continued to manage the situation with prudence and restraint, avoiding any action that could benefit Cambodian propaganda. At the same time, the Royal Thai Army reaffirmed its readiness to fully defend national sovereignty and security while ensuring the safety of the Thai civilian in the area. Meanwhile, the Second Army area has deployed civil affairs teams to coordinate assistance and provide continuous support to the residents along the Thai-Cambodian border, reassuring the public that the army will not abandon them and stand ready to protect and assist in all situations. The Second Army area will continue to closely monitor development and provide regular updates. The public is urged to exercise discretion with receiving information and to follow only official security agency channels to avoid misunderstanding or the spread of an inaccurate news. Thank you.